โอ้โหวันนี้น้าเล็กเดินมาตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะข้าวแต๋นน้ำแตงโม นี่ฮะ ร้านนี้บอกหวานกรอบฮะใหม่สดทุกวันอ่า เรารู้ได้ไงว่าเขาทำแล้วใหม่สดฮะมาดู นี่ฮะ นี่ใหม่ๆสดๆนะมาทุกนัดก็บอกใหม่สดตลอดเลย
ค่ะ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โหเนี่ยทำกันสดๆเลยเหรอ
<laughs> ทำสดเลยจ้า
อือหือ นี่นี่นี่ฮะนี่
ทอดใหม่ๆสดๆจ้า
นี่ทอดใหม่สดเลย
สามห้าสามห่อร้อยค่ะ
นี่ เห็นไหมฮะ
เลยนะคะ
อืม
หวานมากหวานน้อยจ้า
ขาย ตลาดนัดไหนบ้างเนี่ย
อ่าขายแถวพัทยาแล้วก็ที่นี่ค่ะพี่
อ๋อเนี่ยฮะ
ตลาดนัด
เนี่ย
พัทยา
ใครอยากได้ของใหม่ของสดเนี่ยมาตรงนี้เลยฮะตลาดนัด โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ
ทอดมาใหม่ๆเลย
มา ทุกวันไหน
วันศุกร์กับวันอังคาร
วันอังคารก็มาวันศุกร์ก็มาอ่าตลาดนัดเนี่ยเนี่ย เนี่ยมีให้เลือกที่หลากหลายเลย อ่ะตัวนี้คือ
โรตีกรอบจ้า
โรตีกรอบอันนี้ทำเองป่ะ
ทำเองค่ะ
โอ้ยทำเองด้วย
จ้า
อืมน่ารักเลยขายถุงเท่าไหร่
สามห้าสามห่อร้อย
สาม อ่าสามถุงร้อย
ค่ะสาม
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
จ้ะ
อ่าราคามาตรฐานก็คือสามห้านะ
ร้อย
นี่ฮะ
นี่จ้า
เนี่ยมีลูกค้ามาซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะฮะนะ นี่ฮะ อันนี้ก็สามถุงร้อย
อันนี้น้ำแตงโมใช่ค่ะ
อ๋อนี่น้ำแตงเอ่อ
ใช่
เป็นข้าวแตนน้ำแตงโมอืมไม่มีไม่มีแบบไม่มีน้ำตาลแบบนั้นเนาะ
ก็น้ำแตงโมไม่มีน้ำตาล จ้าใช่
อืมนี่ เดี๋ยวก็
ได้นะคะ
ไปมาตลาดนัดก็
สองอย่างร้อย
แวะมาได้ฮะแวะมาได้นะฮะนี่ฮะ ลูกค้า ชอบฮะใหม่สดนะไม่มีสารกันบูดนะ นี่ฮะ แบบนี้ฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะเล็กก็ พามา รีวิวมาชม อ่าข้าวแตนที่ เขาขายกันนะแบบนี้ทำแบบสดๆเลย อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กก็จะสนับสนุนนะ สักหน่อย นะเอา แบบไหนดี เอาแบบ
น้ำแตงโมก็อร่อยหอมกรอบ
อืม อันนี้
มีงาด้วยค่ะ
อันนี้สามห้าใช่ไหม
จ้าสามห้า
อืม เนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่า
แผ่นเล็กก็จะเป็นธัญพืช
อ่าธัญพืชเนาะอ่าเดี๋ยว
ค่ะใบเตยมีข้าวเบอร์รี่แล้วก็ธรรมชาติ
อ่า เนี่ยได้กินกันหลายคนนะอืมเดี๋ยวไปแบ่งน้องๆที่ทำงานกัน อืม นะน้าเล็กกินคนเดียวไม่หมดหรอกไปแบ่งคนอื่นเขากิน อืม
อันนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาล
อ่า อ๋อไม่มีน้ำตาลใช่ไหมเอาขอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบไม่มีน้ำตาลนะอืมน้าเล็ก
จ้ะอันนี้ไม่ได้ลง ค่ะได้ ได้
อ่าโอเคฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ่ะนี่ฮะที่น้าเล็กได้มาก็เป็นถุงแบบนี้นะก็มีหลากหลายสีสีเขียวสี ม่วงนะ สีน้ำตาลนะ ก็สามสิบห้าบาทเดี๋ยวลองชิมกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง เรามาชิมกันหน่อยฮะเนี่ย แม่ค้าบอกให้มาชิม <laughs> ราคาสามสิบห้าบาทแต่ว่าแม่ค้าไม่คิดตังค์ให้มาชิม กลิ่นหอมของธรรมชาติเลยฮะนะ ก็มี อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลมันก็ไม่ได้หวานมากมาย อืม อร่อยฮะอร่อย รสชาติแบบมันเค็มนิดนึงนะ ถือว่าใช้ได้ฮะนะก็ใครสนใจก็ลอง แวะมา ตลาดนัดเนี่ย เดินดูฮะใหม่สดทำใหม่สดทุกวันเลย สุดยอดฮะ